ร้อยพ่อพันแม่แต่หัวใจรวมไว้เป็นหนึ่ง เดินทางมาถึงทุ่งแห่งนี้มีชื่อสีการฝึกหนักแค่ไหนลูกผู้ชายก็ต้องฝ่าฟันเพราะพวกเรานั้นลูกกองพันทหารสื่อสารร้อยใจเป็นพวงช่วงเวลาที่มาพบกัน ร่วมแรงสร้างสรรค์ทุ่งแห่งนี้ให้ดียิ่งกว่า จะเหนื่อยแค่ไหนลูกผู้ชายไม่มีน้ำตา เพราะเราเกิดมาเป็นทหารพันสบก ก็เราเป็น นักรบแห่งทุ่งสีการหากใครยามดังเกียรติทหารเรายอมไม่ได้ ขอเอาเลือดเนื้อเสียสละแม้ตัวจะตายชีวิตจิตใจมอบไว้เป็นชาติพลี ร้อยหลังร้อยหน้ามาเถิดมารวมสามัคคี อีกทั้งยังมีร้อยบกมีร้อยถ่ายทอดทั้งร้อยพิเศษช่วยประเทศของเราอยู่รอเพราะเราเป็นยอดนักรบแห่งทุ่งสีกา
สถานี ฝึกการดำรงชีพในป่า นะครับ ทีนี้สิ่งที่จะต้องหามาคืออะไร วัตถุดิบ แล้วก็อะไรอีก ฟืน ก่อนที่เราจะหุงหาอาหาร เราก็ต้องแบบมีการใช้ความคิดกันเล็กน้อย คำใบ้ง่ายๆทั้งนั้นเลย นะไม่ยากไม่ยากไม่ยากหมวด A คำใบ้อะไร
กาบคุลีดิน
B หมวด B
ฮิวโก้ จุลจักรจักรพงศ์ อะไร
อะไร อันนี้คือคำใบ้ อ่านต่างๆหมวด C
ครับ
หมวด C
ประวัติศาสตร์ยาวนานสองพี่น้องตระกูลไล
อ่านให้เพื่อนได้ยินด้วยดีจะได้คิดช่วยคิด
นะครับ
สวัสดี
อดอล์ฟฮิตเลอร์ครับ
ตอบหมวด E
แม่น้ำสายหนึ่ง ซึ่ง มุ่งสู่อ่าวไทยครับ
ผู้มีฤทธิ์ย่อมไปได้ในอากาศหมวด F ครับ
ต่อไปหมวด G
มือนั่งกดหลังชนฝาหน้าชนประตูครับ
ต่อไปหมวด S
เธอจะดึง ดื้อบ้างไหม
อะไรวะ
เธอจะดึง
อ่านหนังสือรู้เรื่องไหมเนี่ย
บ้างไหม
ให้เพื่อนอ่านให้เพื่อนอ่าน
ดึกดื่นค่ำคืนเธอจะนึกถึงบ้างไหม
เอออันนี้ก็อ่านไม่ถูกอ่านไม่ถูกเลย
อันนี้หมวดไหนหมวดไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเสบียงอ่ะนะมันก็จะอยู่ตามนี้แหละ มันหาไม่ยากหรอกจริงๆแล้วมันหาไม่ยากมันง่ายมากเลยเดี๋ยวจะให้แยกกลุ่ม ก่อนไปหาถ้างงเดี๋ยวถามครู
อันนี้ได้อะไร
มือนั่งกด หลังชนฝาหน้าชนประตูครับ
เออแล้วตีความว่าอะไร
ห้องน้ำครับ
ต้องทำงานหรือเปล่ามือ
ใช่เปล่า
กดคอมเนี่ยหลังชนฝาก็กำแพงไง
ใช่เปล่าเออ
หน้าชนประตูก็หันหน้าออกประตู
ถ้าเล่นเกมมันต้องชนเบาะครับ
เออ ถ้าพร้อมแล้วถ้ามั่นใจก็ไป
อาจจะเป็นเก้าอี้
หมดซีได้อะไร
ยาวนานสองพี่น้อง
ประวัติศาสตร์ยาวนานสองพี่น้องตระกูลไร้
ครับ
คิดว่าตรงไหน
เครื่องบินครับ
รู้ได้ไง
สองพี่น้องตระกูลไร้เป็นคนสร้างเครื่องบินลำแรกของโลก
นี่ ไม่รู้นะ ไม่รู้เองไปหาเองโอเคไหม เอาอีได้อะไร
แม่น้ำสายหนึ่งซึ่งมุ่งสู่อ่าวไทยครับ
คิดว่าที่ไหนคำใบ้
เรือ
ท่าจีนครับ
อ้าวแล้วทำไมเกี่ยวอะไรกับแม่น้ำ
ก็แม่น้ำสายหนึ่งมุ่งสู่อ่าวไทยมีแต่แม่น้ำท่าจีนครับ
อ๋อเป็นแม่น้ำท่าจีนก็เลยคิดว่าเรือท่าจีนใช่ไหมครับโอเคขอให้โชคดี
ครับ
วันนี้หาอะไร
หาวิญญาณไก่ครับ
เจอแล้วเหรอ
ยังครับเจอหม้อเดียวครับ
เจออะไรเนี่ย
มาม่าครับ
แล้วมาวนเวียนอะไรป้อมยาม
คำใบ้
ห้องน้ำหรือเปล่าเนี่ยเอกคำใบ้อะไร
เพียงยามครับของราบนูนครับ
เองยามของราบนูน เองก็เลยคิดว่าอะไร
ป้อมยาม
ป้อมยามอันนี้มันป้อมยามหรือห้องน้ำเนี่ย
น่าจะป้อมยามครับ
แล้วเจอยัง
เจอตรงนี้ครับ
เจอแค่นี้เดียว
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
นี่สองพี่น้องตระกูลไร้ครับ
เจอแล้วเหรอ
มันงมเครื่องบินหมดเลยครับมุดหมดเลย
เจอแล้วเหรอ
มุดทั้งลำเลย
โอ้โหง่ายจัง
เจอไวมากครับ
โอ้
น้องๆฉลาดครับ
เหรอครูฉลาดกว่าครูหรือเปล่าครูแป๊บเดียวก็เจอแล้วอ่ะ
เอาเก็บไว้เก็บไว้ดิมาทำ
ได้อะไรบ้าง
ไม่กินไง
โอ้มาม่าปะ ไข่ ข้าวสาร
เรือไก่ครับ
เออตามหาไก่ทางนั้นอ่ะ เออ
จะไปเคลียร์ไฟก่อน
นี่มันไก่ลมควันป่ะเนี่ย นี่เมนูอะไร
ต้มยำไก่ครับ
ต้มยำไก่
ใส่เครื่องมาม่าครับ
ใส่เครื่องมาม่า
ครับ มีทุกผัด
เอาอะไรฉีกไก่เนี่ย
ใช้ช้อนส้อมครับ
เอ้มาตรฐานนะมาตรฐาน เฮ้ย สุดยอดว่ะ เมนูอะไร
แม่ก็มาใส่ตัวนี้ปิ้งไก่ครับ
ปิ้งไก่หรือไก่ปิ้ง
ย่างครับ
ไก่ย่าง ไก่ย่างวิเชียร
หาย
<laughs> หมักยังเนี่ย
หมักแล้วครับ
หมักอะไร
ผงมาม่าครับ
รส
ต้มยำข้นครับ
แล้วต้มยำข้น <laughs> ทีเอาออก
ไก่ตุ๋นผมสวยไหมครับมันไม่สวยครับ
อันนี้ไข่ตุ๋นเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยเด็ดว่ะ
เนียนเลย
ทีเด็ดไก่ย่าง
ไก่ย่างวิเชียรนครนายกครับ
เฮ้ยไหนบอกไก่ย่างวิเชียรบุรีรัมย์ไม่ใช่เหรอ
เปลี่ยนแล้วครับ ย่างที่นครนายกครับผม
<laughs> โอเค นี่ไข่ต้มครับเมนูไข่ต้ม ไหนเทข้าวดิเทข้าวลง เทข้าวออกเลยเทข้าวออกเลย
ขูดก่อนเอาไว้
นี่ครับทีเด็ดครับ นี่วงใหญ่มากครับ
ตักไม่ได้
อันนี้โอ้โหเมนูเด็ดครับข้าวมันไก่ครับ มาทานนั่งเลยนั่งกินเลยนั่งกินเลย
ไหม เราตั้งใจหุงไม่ไหม ไอ้นั่นอะไรมาม่ากรอบ ครับ เอาคือว่าคิดว่าทำกรอบ เอามันมีไอ้ที่กะเพราหมูกรอบมันก็เอามือลงเลย เอามือลงเลยอ่ะ แล้วก็ไม่ใช่เป็นหัวก้าวไกลแล้วไม่กินข้าวบนใบตองมึงเอาไป
ไหว้ดับปี
แต่ก่อนผู้พันไปปล่อยวัวฝูงกับลุงอ่ะ
เดี๋ยวกินเลยกินเลย ลุยเลยลุยเลย เรียบร้อยครับ
อันนี้หมอหมา
<laughs> เกลี้ยงครับ ลายใบตองก็ไม่เหลือครับ ไปเลยดูกันมา มาเลย ไล่ไปเลย
ร้อยพ่อพันแม่แต่หัวใจรวมไว้เป็นหนึ่ง เดินทางมาถึงทุ่งแห่งนี้มีชื่อสีการฝึกหนักแค่ไหนลูกผู้ชายก็ต้องฝ่าฟันเพราะพวกเรานั้นลูกกองพันทหารสื่อสารร้อยใจเป็นห่วงช่วงเวลาที่มาพบกัน ร่วมแรงสร้างสรรค์ทุ่งแห่งนี้ให้ดียิ่งกว่า จะเหนื่อยแค่ไหนลูกผู้ชายไม่มีน้ำตา เพราะเราเกิดมาเป็นทหารพันสบก ก็เราเป็นนักรบแห่งทุ่งสีกา หากใดยามยังเกียรติทหารเรายอมไม่ได้ ขอเอาเลือดเนื้อเสียสละแม้ตัวจะตายชีวิตจิตใจมอบไว้เป็นชาติพลี ร้อยหลังร้อยหน้ามาเถิดมารวมสามัคคี อีกทั้งยังมีร้อยบกมีร้อยถ่ายทอดทั้งร้อยพิเศษช่วยประเทศของเราอยู่รอดเพราะเราเป็นยอดนักรบแห่งทุ่งสีกา ก็เราเป็นนักรบแห่งทุ่งสีกา หากใครยามยังเกียรติทหารเรายอมไม่ได้ ขอเอาเลือดเนื้อเสียสละแม้ตัวจะตายชีวิตจิตใจมอบไว้เป็นชาติพลี